สวัสดีครับสงครามยูเครน 651 วัน ตอนนี้สิ่งที่คนพูดถึงคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยงบหมดในการช่วยเหลือยูเครน จริงๆแล้วเป็นการแสดงความเป็นห่วงของผู้เกี่ยวข้องในการของบใหม่เพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่อนุมัติไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะ เพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่ทยอยให้ไม่ได้ให้ครั้งเดียว การเมืองของสหรัฐอเมริกามี2พรรคใหญ่ที่ต่อสู้กันนะครับ โจไบเดนอยู่พรรคเดโมแครตส่วนโดนัลด์ทรัมป์อยู่พรรคริพับลิกันและการเลือกตั้งจะมีราวเดือนพฤศจิกายนปีหน้าซึ่งทางรัสเซียนี่หวังว่าทรัมป์นี่จะกลับมานะครับและสหรัฐอเมริกาจะตัดความช่วยเหลือยูเครนนี้ออกไปและรัสเซียจะเอาชนะยูเครนได้มันเป็นความหวังของรัสเซียแต่ถ้ามองลึกๆแล้วนะครับสสพรรคริพับลิกันหลายคนเนี่ยสนับสนุนให้ช่วยเหลือยูเครนนี้ต่อไปมันไม่แน่นะครับแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งก็ตามแต่ว่าตอนนี้ต้องสู้กันไปก่อนนะครับ ส่วนยูเครนต้องออกมาพูดว่าถ้าสหรัฐอเมริกาไม่ช่วยเนี่ยยูเครนนี่แพ้แน่ซึ่งความจริงมันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่สหรัฐอเมริกาจะหยุดความช่วยเหลือยูเครนไปกว่าจะถึงวันนั้นรัสเซียก็ต้องอยู่ให้ได้นี่ซะก่อนนะครับสงครามประจำถิ่นแอดมินได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้าแล้วจะออกมาแบบไหนก็ตามรัสเซียก็เจ็บทุกทางนะครับ651 วันนี้เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้รัสเซียก็โจมตียูเครนตามนิสัยของเขาเป้าหมายของรัสเซียก็คือประชาชนศูนย์อพยพช่วยเหลือศูนย์การแพทย์อาคารที่พักอาศัยแน่นอนว่ากลุ่มสิทธิเนี่ยไม่ได้เรียกร้องอะไรต่อรัสเซียรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธทางใต้แล้วก็ทางภาคตะวันออกเพราะว่าไม่มีระบบป้องกันนี่มากนักกองทัพยูเครนนี่กล่าวว่าได้สกัดโดรน10 ลำจากที่ส่งมาทั้งหมด17 ลำในภูมิภาคคาคีฟส่วนรัสเซียบอกว่าได้สกัดโดรนของยูเครนนี่41 ลำการต่อสู้ตอนนี้ยังหนักอยู่ในเมืองอาฟเดียฟกาแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับและรัสเซียมีการเสียรองผบ.กองพลที่14ภาพรวมยูเครนก็ยังต้านการบุกของรัสเซียนี่เอาไว้ได้แม้ว่าจะมีข่าวการทุจริตของยูเครนเรื่องอาวุธก็ตามนะครับสงครามยูเครนเนี่ยเอาจริงปัญหาของยูเครนก็เยอะแต่ว่ายูเครนสู้มาได้ถึงวันนี้ก็ถือว่าสู้ได้ดีไม่ได้สนใจเบอร์2ของโลกอย่างรัสเซียเลยนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 6 ธันวาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 335,110 นายเพิ่มขึ้น 1,270 นายยิ่งหนาวรัสเซียก็ยิ่งเสียเยอะนะครับรถถัง 5,600 คันเพิ่มขึ้น 13 รถยานเกราะ 14,456 เพิ่มขึ้น 40 ปืนใหญ่ 8,024 เพิ่มขึ้น 37 จรวดหลายลำกล้อง 919 เพิ่มขึ้น 6 นะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศ 605 เท่าเดิมโดรน 6,083 เพิ่มขึ้น 51 เครื่องบิน 324 วันนี้เพิ่มขึ้น 1 ลำนะครับวาสนาของเครื่องบินรุ่นไหนนอเฮลิคอปเตอร์ 324 เท่าเดิมขีปนาวุธร่อน 1,570 เท่าเดิมนะครับเรือรบ 22 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิมพาหนะ 1532 เพิ่มขึ้น 49 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,153 เพิ่มขึ้น 5 นะครับ โดนัลด์ทรัมป์เคยประกาศไว้ว่าถ้ากลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจะยุติสงครามยูเครนใน 24 ชั่วโมง แน่นอนว่าคือการเจรจานะครับ ซึ่งเรื่องนี้หลายฝ่ายนี่คิดแบบนั้น เพราะว่าเรื่องราวของพื้นที่มันซับซ้อน แม้ว่าทางกฎหมายแล้วมันจะเป็นของยูเครน แต่ว่าในทางปฏิบัติยูเครนนี่ปกครองไม่ได้ แต่ว่าที่สหรัฐอเมริกายุคโจไบเดนช่วยเหลือยูเครนนะครับ เพราะว่าข้อตกลงที่สหรัฐอเมริกายุคก่อนนี้ทำไว้ และยูเครนอยากสู้ เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ กว่าจะมีการเลือกตั้งปีหน้า รอดูว่ารัสเซียเนี่ยจะเจ็บแค่ไหนเท่านั้นเอง บางทีการกลับมาของทรัมป์เนี่ยหนักกว่าเดิม อันนี้ก็เป็นไปได้ รัสเซียอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ